สวัสดีท่านผู้ชมครับเรามาทำการบ้านหุ้นประจำวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะครับ วันนี้ตลาดเกิดอะไรขึ้น แล้วเรามีการบ้านที่น่าสนใจตัวไหนมาฝากกันบ้าง รับชมได้ในคลิปนี้นะครับ เรามาเริ่มการบ้านกันที่เซ็ตครับ เซ็ตวันนี้ลบไป สิบเอ็ด จุดเลยนะครับ มาไปอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบหก จุด ก่อนที่จะดูกราฟเราไปดู สรุปตลาดกันวันนี้ครับ วันนี้นะครับมูลค่าการซื้อขายรวมประมาณ สี่หมื่นสองพัน กว่าล้านนะครับ ก็ถือว่าเป็นวอลลุ่มที่ปกตินะครับ ไม่มากไม่น้อยนะครับ และระหว่างวันอยู่ในโซนแดงกันตลอดเลย นอกจากนั้นยังเป็นโซนแดงที่เรียกว่าเฉียงลงเสียด้วย การที่เป็นทรงแบบนี้จะถือว่าเป็นอันตรายนะครับ ต่อนักลงทุนระยะสั้นมาก เพราะเทรดไปแล้วอาจจะได้กำไรค่อนข้างยากนะนะพวกเดย์เทรดระหว่างวันต่างๆนะในวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ยากเลย และก็นักทุนรายกลุ่มนะครับ สถาบันขายออกไปสุทธิ เจ็ดร้อยยี่สิบแปด ล้านนะครับ บัญชีหลักทรัพย์ซื้อสุทธิ แปดร้อยยี่สิบแปด ล้านครับ แล้วก็นักทุนต่างชาติวันนี้ขายออกมาประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านครับ ก็เป็นไปตามคาดนะ ผมก็เดาอยู่ว่าวันนี้ต่างชาติน่าจะขายแหละ แล้วก็ขายออกมาจริงๆนะ แต่ว่าการขายตรงนี้ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ เมื่อเทียบกับที่เขาซื้อไปก่อนหน้านี้ สอง วันนะครับ ก็ หลายพันล้านเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ขายมานิดหน่อยนะครับ แล้วก็นักทุนในประเทศวันนี้นะครับ ซื้อสุทธิไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าล้านครับ เรามาดูกราฟเซตครับ กราฟเซตคุณจะเห็นเส้นที่ผมตีไว้ตรงนี้คือเส้น หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ ดัชนีตรงนี้ ปกติเซตนะครับ ในสองรอบก่อนก็คือเขาจะพ้น หนึ่งพันสี่ร้อย ได้ไปได้หน่อยหนึ่งแล้ววกกลับมานะครับ วกกลับมาที่ฐานนะ ซึ่งฐานตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้า แต่รอบนี้นะครับ ผมอาจจะมองแตกต่างไปเล็กน้อย เพราะว่าไอ้แท่งเสียงแดงไว้ในที่วกกลับมาต่ำกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย เนี่ย มันอยู่ในช่วงของการ ก่อนที่จะหยุดระยะยาวของตลาดไทยนะ ก็หลุดหยุดในช่วงสงกรานต์เนี่ยก็หลายวันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการขายตรงนี้ผมมองว่ายังไม่ได้มีนัยยะในเชิงโมเมนตัมของกราฟนะครับ อันนี้จะเป็นแท่งที่พิเศษออกไปแท่งหนึ่งในมุมมองผมนะครับ แต่แท่งแรกหลังสงกรานต์เนี่ยจะเป็นแท่งที่สำคัญเลยนะครับ ว่าต่อมุมมองต่อโมเมนตัมของเซตเลย ถ้าหลังสงกรานต์นะแท่งมันยืนได้อย่างเงี้ยนะ สีเขียวแล้วยืนได้ประมาณนี้ในตำแหน่งใกล้ๆเดิมแสดงว่ามีโอกาสที่จะไปต่อได้นะครับ โดยแนวต้านจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ นะครับ ก็เส้นนี้แล้วก็อีกหนึ่งแนวคือ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบห้า จุด แต่ในทางตรงข้ามถ้าในวันแรกของหลังสงกรานต์เนี่ยปิดแดงๆแล้วยืนอยู่เงี้ยผมว่ารอบนี้น่าจะมาได้แค่นี้นะ ก็คือคล้ายๆกับรอบก่อนที่พ้น หนึ่งพันสี่ร้อย ไปหน่อยนึงแล้วก็วกกลับมานะทำให้สาย follow trend นะ follow แล้วไม่ไปนะครับรอดูครับ เพราะนั้นหลังสงกรานต์แท่งถัดไปจะค่อนข้างสำคัญแต่แท่งนี้ผมไม่ได้ให้นัยยะอะไรมากเพราะเป็นแท่งที่ ขายออกมาเป็น เรียกว่ากรณีพิเศษแล้วกันนะครับก่อนที่จะหยุดยาวเพราะว่าเราไทยเราหยุดแต่ต่างชาติเขาไม่ได้หยุดไงเขาก็ค่อนข้างจะ save ความเสี่ยงการลงทุนของเขาไว้นะครับก็ขายออกมาประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าล้านนั่นเองตามที่เห็นในตรงนี้ครับผมเรามาดูหุ้นนะครับที่พอจะหยิบยกเป็นกรณีศึกษาได้นะครับโดยส่วนใหญ่วันนี้จะมีหุ้นที่ไม่ค่อยสวยเลยนะครับไม่ค่อยดีแต่อย่างน้อยอาจจะตรงกับที่ท่านดูอยู่ที่ท่านสนใจอยู่หรือว่าบางท่านถืออยู่ก็ตามนะครับมาดูตัวแรกครับ บี บี แอล ตัว บี บี แอล ผมขีดเส้นมาให้แล้วนะครับ บี บี แอล ก็จะมีแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดห้า ครับฐานอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดห้า และจุดเปลี่ยนเทรนนะครับซึ่งเป็นกลายเป็นแนวรับใหม่ไปในตรงนี้ครับก็คือ หนึ่งสามแปดจุดห้า ครับโดยวันนี้ผมก็ลุ้นให้ทะลุ หนึ่งสี่ห้าจุดห้า ให้ได้แต่เผอิญว่าทะลุไม่ได้แต่ถามว่าทะลุไม่ได้ตรงนี้เสียทรงไหมยังอยู่ในแนวเทรนของตนเองอยู่เดี๋ยวรอดูหลังสงกรานต์ว่าจะเป็นยังไงแต่ถ้ามันออกมาเรียงสามแท่งนี้เราก็ต้องมองว่ายังอยู่ในเชิงบวกอยู่แม้ว่าจะมีการขายทำกำไรออกมาในวันนี้ในช่วงบ่ายก็ตามนะตรงนี้ครับ ไม่ทะลุ หนึ่งสี่ห้าจุดห้า แต่ไม่ถึงขั้นว่าเสียทรงแต่ถ้าหลังสงกรานต์นะครับเกิดแท่งแดงๆคู่กันมาอย่างนี้นะครับคู่แท่งนี้มาผมว่ามันก็จะไม่ค่อยโอเคแล้วนะครับอ่าผมว่าแท่งแดงเนี่ยอย่างเงี้ยก็ถือว่ารอบนี้ก็คงมาจะมาแค่หนึ่งร้อยสี่สิบอ่าเท่าไหร่หนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดห้าแถวเนี้ยนะครับแถวไฮวันนี้แค่นั้นเองงั้นเพราะฉะนั้นดูอีกแท่งนึงแล้วกันนะครับตรงนี้สำหรับตัว บี บี แอล นะใคร B อยู่ผมว่าก็ยังไม่ขายก็โอเคอยู่นะครับยังพอได้ลุ้นนะครับมาดูตัวถัดไปครับ พี ที ที อี พี หลายตัวคล้ายๆ บี บี แอล วันนี้เลยนะผมก็เลยหยิบมาแค่บางตัวนะครับ พี ที ที อี พี เริ่มไปเริ่มม้วนความจริงเอ่อม้วนลงมาสักแท่งสองแท่งแล้วในตรงนี้นะสำหรับตัว พี ที อี พี ครับเมื่อวานเขาเขียวกันมันก็ไม่เขียวเพราะนั้นตัวนี้มองพักฐานครับ พักฐานไปตรงไหนครับฐานตัว พี ที ที อี พี จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบสี่บาทครับเส้นนี้นะครับเส้นสีฟ้านี่นะครับน่าจะพักลงมาแถวนี้แล้วก็แนวต้านของ พี ที ที อี พี ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบจุดห้า นะครับ ก็อย่าเพิ่งไปรับอะไรแถวๆหนึ่งร้อยห้าสิบแปดครับผมก็ ยังลงได้อีกประมาณสักสี่บาทห้าบาทประมาณนี้ครับสำหรับตัว พี ที ที อี พี ก็หลีกเลี่ยงไปก่อนนะครับ มาดูตัวถัดไปครับ ซี พี โอ ครับ อ่ะ ซี พี โอ ถ้าวันนี้ ถามว่าขายผิดไหมไม่ผิดครับคนที่จะขายไม่ผิดนะหรือจะรออีกแท่งหนึ่งหลังสงกรานต์ก็ไม่ผิดเหมือนกันเผื่อจะทะลุได้แต่ถ้าคนขายวันนี้ก็ถือว่ามาติดแนวต้านที่ ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า แล้วนะครับนะก็สำหรับคนที่รับมาแถวๆห้าสิบสี่บาทห้าสิบห้าบาทถ้วนและแถวๆเนี้ย จะไปขายห้าสิบเจ็ดก็ไม่ได้ผิดนะครับแต่ถ้าจะใจเย็นรออีกสักแท่งหนึ่งก็ได้นะครับก็ได้เพราะว่าแท่งวันนี้อย่างที่บอกผมก็ไม่ได้ให้นัยยะสำคัญในการเปลี่ยนโมเมนตัมเท่าไหร่แม้ว่าจะแดงก็ตามแต่ในนี้สำหรับสายเทรดสั้นออกก็ได้นะครับอันนี้ก็ถือว่า ให้แนวทางไว้ทั้งสองแนวครับส่วนในกรณีที่เขาลงมานะครับเขาลงมาพักฐานอยู่ตรงไหนผมให้ฐานไว้สองฐานนะครับสำหรับตัว ซี พี โอ นะครับฐานแรกคือ swing low ลึกเลย ห้าสิบสามจุดห้า อีกฐานหนึ่งครับวันนี้ผมเพิ่งให้ไว้เนี่ยก็คือห้าสิบห้าบาทตรงจุดนี้ครับตรงจุดที่เขาเกิด Golden Cross ขึ้นไปแล้วถ้าหลุดจุดนี้ไปก็แสดงว่า น่าจะเทรดไม่ได้แล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตามในวันหลังหลังสงกรานต์นะถ้ามีแท่งแดงๆเกิดขึ้นนะครับเราไม่ทะลุเส้นสีฟ้าด้านบนนี้ไปได้ผมว่าก็ take profit ได้ต้องแดงนะแต่ถ้าเขียวถือต่อนะครับสำหรับตัว ซี พี โอ ครับมาดูตัวถัดไปครับ เดลต้า อ่ะก็เป็นตัว กลุ่มที่ช่วยดันดัชนีขึ้นมาสองวันแล้ววันนี้ก็โดนพักฐานหรือว่าโดนขายออกมานะครับแต่เราควรสังเกตเห็นอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือลักษณะของการเรียงตัวของเขาไม่เขาไม่ได้เสียทรงนะเขายังอยู่ในทรงนี้แม้ว่าวันนี้แท่งจะแดงนิดนึงนะแทง ไม่นิดหรอกก็คือยาวพอสมควรเลยก็คือมาจากเจ็ดสิบเก้ามาปิดอยู่ที่เจ็ดสิบหกครับทุบลงมามาจากสามบาทสี่บาทประมาณนี้นะแต่ทรงเนี่ยยังยังอยู่ในเทรนของตัวเองอยู่นะเพราะฉะนั้นการลงตรงนี้รอดูหลังสงกรานต์ครับเผื่อกลับมาได้ถ้าหลังหลังสงกรานต์แดงอีกแท่งหนึ่งแบบนี้เลยผมว่าไม่ได้ละแต่อย่างนี้ก็ยังพอได้ก็ยังถูไถไปได้ครับไม่ได้เสียทรงเรื่องตัวเดลต้าเดลต้ามีแนวต้านอยู่ที่ราคาประมาณ แปดสิบสามจุดห้า นะครับแล้วก็รอบล่าสุดนี้มาได้ไกลประมาณ แปดสิบจุดเจ็ดห้า แล้วนะครับเพราะฉะนั้นยังเหลืออีกหน่อยนึงนะครับผมมองว่ายังพอมีลุ้นได้ไปอีกหน่อยนึงแต่ถ้าวันหลังสงกรานต์แดงก็แค่นั้นเอาแค่นั้นครับก็ถือว่าขึ้นมาได้แค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วสำหรับตัวเดลต้านะครับมาดูตัวถัดไปครับฮาน่าบ้างนะครับ ก็คล้ายๆกันนะผมว่าไอ้สองตัวโดยเฉพาะตัวฮาน่า กราฟก็ยังอยู่ในทรงของตัวเองแล้วถ้าให้เทียบสองตัวเนี่ยฮาน่าจะดูมีความเกรี้ยวกราดน้อยกว่าเดลต้าด้วยนะครับจะออกเป็นแบน ว่าจะออกเป็นแบนกว่านะครับโดยตัวแนวต้านของฮาน่าเนี่ยความจริงมีอีกหนึ่งแนวก็จะอยู่ที่ราคาสี่สิบเอ็ดบาทนะครับผมเคยเคยให้ไว้แล้วนะครับสี่สิบเอ็ดบาทแล้วก็เพื่อจะปิดแก็ปตรงนี้ครับประมาณตรงนี้ครับแล้วก็หลังจากนั้นนะถ้ามันไปดีมากก็จะมีแนวต้านอยู่ที่สี่สิบเจ็ดบาทนะครับแต่อย่างไรก็ตามในเมื่อวานเนี่ยมันมาติดอยู่ที่แนวต้านสี่สิบเอ็ดบาทนะครับหลังจากนั้นก็เกิดการย่อแล้วขอลบเส้นนิดนึงนะแล้วในการย่อตรงเนี้ยก็ยังอยู่ในทรงของตัวเองนะถ้าดูกันภาพรวมจริงๆอ่ะคือไม่ต้องไปตกใจไม่ต้องอะไรอยู่ยังอยู่ในแนวนี้นะครับ นะความชันเดิมเลยนะครับตรงนี้เพราะนั้น ก็ถือว่าเป็น ธรรมดาปกติเพราะมันก็เขียวๆแดงๆอยู่แล้วครับตัวนี้ครับจะเขียวบ้างแดงบ้างเพราะนั้นหาหน้าอย่าไปตกใจครับส่วนจุดที่ไม่ควรหลุดนะผมมองว่า swing low ล่าสุดครับคือ สามสิบแปดจุดสองห้า นะครับผมว่าประมาณตรงเนี้ยถึงพอจะดูออกแล้วว่ามันจะลงนะถ้าหลุด สามสิบแปดจุดสองห้า นะครับแนวต้านก็ตามที่บอกไปนะครับมาดูตัวถัดไปครับสวัสด์หุ้นในกลุ่มนี้ไม่ค่อยดีนะวันนี้นะครับแล้วก็ผมจะเอามาให้ดูทั้งสวัสด์ทั้ง เอ็ม ที ซี นะครับ ตัวสวัสด์ลงมาอย่างชัดเจนแล้วเป็นตัวช่วยไม่ใช่ช่วยหรอกเขาเรียกว่ากดดัชนีลงในแดนลบเลยแหละในทรงอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ทรงเนี้ยอย่าไปเสวนานะครับคือเรียกได้ว่ามันจบแล้วอ่ะมันจบแล้วข้างในแล้วก็คงจะต้องไปสร้างฐานใหม่ฐานมีอยู่สองฐานครับสามสิบเก้าบาทเพราะฉะนั้นคุณทนไปอีกให้มันลงไปอีกสองบาทนะสำหรับคนที่ถืออยู่หรือว่าจะออกเลยก็ได้ก็ไม่ว่านะแล้วก็ไปรับตาม โดย ฐานถัดไปอยู่ที่สามสิบหกบาทยี่สิบห้าตังค์สองฐานเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะดีดที่ฐานไหนนะแต่น่าจะฐานได้ฐานหนึ่งนะครับส่วนแนวต้านก็ ตรงสี่สิบสี่บาทนะครับตรงบริเวณนี้เลยนะ ซึ่งก็เกือบไปถึงแล้วเพราะฉะนั้นตัวนี้อย่าเพิ่งไปยุ่งอะไรกับมันนะในกลุ่มนี้นะสำหรับสวัสดิ์นะน่าจะ เป็นการจบรอบแล้วก็จะมีการพักตัวเกิดขึ้นครับ เอ็ม ที ซี ก็ไม่ได้ดีไปกว่ากันเท่าไหร่ครับนะ มาดูครับ เอ็ม ที ซี สิ่งที่ดีกว่าอย่างเดียวที่เห็นคือ เอ็ม ที ซี เทรดอยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยวันแต่ตัวสวัสดิ์เทรดอยู่ใต้นะครับเพราะฉะนั้นเทรด เอ็ม ที ซี น่าจะดูมีภาษีกว่าแม้ว่าทรงกราฟจะในช่วงหลังเนี่ยปลายกราฟจะไม่ได้ดีไปกันเท่าไหร่หรอก โดยตัวนี้มองว่าจะพักมาที่ฐานสี่สิบสองบาทนะครับสำหรับตัว เอ็ม ที ซี ก็ลงได้ประมาณสองบาทเหมือนกันเมื่อกี้สวัสดิ์ก็คิดว่าลงได้อีกสองบาทนะครับเพราะฉะนั้นใจเย็นก่อนราคาสี่สิบสี่บาทรับไม่ได้ครับไปรอแถวสี่สิบสองและสี่สิบสองไม่ควรหลุดด้วยถ้าหลุดต้องยอมนะถ้าหลุดนี่มันจะเป็นการเปลี่ยนโมเมนตัมใหญ่ของเขาเลยที่เขาเทรดเหนือ อี เอ็ม เอ สองร้อยมาได้ตลอดแต่ถ้าหลุดไป ก็ถือว่าสูญเสียโมเมนตัมเชิงใหญ่ไปแต่ถ้าไม่หลุด จะเกิดการ rebound ครับและมีแนวต้านอยู่ที่ สี่สิบแปดจุดสองห้า นะครับสำหรับตัว เอ็ม ที ซี หลีกเลี่ยงตัว สวัสดิ์ เอ็ม ที ซี ในในกลุ่มสินเชื่อนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับในช่วงหลังนี้ก็ยังลงได้อีกหน่อยนึง มาดูตัวถัดไปครับตัวเล็กลงมาบ้างครับ เอฟ โอ อาร์ ที เอส ครับ Forth Forth นะครับ Forth Corporation ตัวนี้ ผมพยายามจะหาหุ้นเชิงบวกมาให้ก็ได้ตัวนี้มาแหละนะครับก็ถือว่าขึ้นมาดีพอสมควรในวันนี้ครับวอลลุ่มก็ดูไม่ได้ขี้เหร่นะครับวันนี้เจ็ดล้านหุ้นไม่รู้ว่าใครดันขึ้นมานะนอกจากนั้นยังสามารถทะลุแนวต้านได้ด้วยนะครับก็จะแนวต้านเดิม สิบเจ็ดจุดสอง ครับมามาปิดที่ สิบเจ็ดจุดหก เลยเดี๋ยวหาแนวต้านถัดไปให้นะครับจะอยู่ที่ราคา สิบแปดจุดห้า ครับเอาแค่นี้ก่อนนะครับเพราะ แนวต้านถัดไปจะค่อนข้างไกลนะค่อนข้างไกลครับจะอยู่ที่ ยี่สิบเกือบยี่สิบสามบาทนู่นเลยงั้นผ่าน สิบแปดจุดห้า ให้ได้ก่อนแล้วกันนะครับก็วอลลุ่มแรงขนาดนี้ลองไปเช็คดูว่ามีอะไรเกิดขึ้น story อะไรหรือไม่หรือว่าเขาดึงขึ้นเฉยๆนี่แหละอะไรเงี้ยนะครับอ่ะก็เอาเป็นว่าในวันถัดไปทำการถัดไปครับหลังสงกรานต์ถ้าออกมาแดงๆแล้วยืนคู่กันอย่างเงี้ยอย่าไปเทรดนะอย่างเงี้ยอย่าไปเทรดครับ ถ้าเขาเขียวซ้อนกันอยู่เงี้ยพอไปได้พอไปได้อีกสักบาทหนึ่งนะครับก็ ลองหรือไม่ก็ลอง run trend ดูเผื่อทะลุไปได้ทั้งสองแนวตรงนี้ครับอย่างไรก็ตาม วันนี้ผมก็ไม่ได้เทรดนะตัวเนี้ยผมบอกเลยวันนี้ผมไม่เทรดตัวไหนเลยนะครับแล้วก็รอดมาได้นะวันนี้ตลาดผมตั้งหงิดตั้งหงิดใจแต่เช้าแล้วนะครับว่าวันนี้มันน่าจะไม่เขียวนะหลังจากที่เขียวมาแรงสองวันสำหรับเซ็ตนะครับอ่ะโอเคหาเชิงบวกมาให้ละมาดูตัวถัดไปกลับไปเชิงลบอีกแล้วครับ Plus นะครับ P L U S คว่ำมาเลยครับนี่เป็นกรณีศึกษาได้ใครที่เจอทรงแบบนี้ให้มารอรับตัวแถวเส้น อี เอ สองร้อยครับเจ็ดบาทต้นๆเลยละกันนะในสำหรับตัวนี้เขาเออมีแนวรับอีกย่อยๆอีกแนวหนึ่งครับเพิ่งสังเกตเห็นนะแล้วก็มีอยู่แถว เจ็ดจุดเจ็ด นะ เจ็ดจุดเจ็ด ตรงนี้ครับแล้วก็อีกหนึ่งแนวอยู่ เจ็ดจุดหนึ่งห้า ครับ แล้วก็แนวต้านของตัว plus นะครับก็จะอยู่ที่ แปดจุดเก้าห้า นะครับเพราะฉะนั้นราคาแปดตัวกว่างี้รับไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับดูเฉยๆก่อนแล้วกันนะครับหลังจากที่ขึ้นมาค่อนข้างดีขึ้นมาจากหกบาทกว่าไปแปดเออไปเก้าบาทเกือบเก้าบาทเลยนะครับก็ถึงเวลาต้องพักแล้วนะครับเดี๋ยวไปใหม่หรือว่าอะไรยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีรอเขาสร้างฐานใหม่ก่อนแล้วกันสำหรับพลัส มาดูตัวถัดไปครับเป็นตัวสุดท้ายของวันนี้ครับ คิว เอส ครับหลังจากอสังหาขึ้นกันระเบิดระเบ้อกันเมื่อ สองสามวันที่ผ่านมาตัวนี้ก็ยังไม่หยุดนะครับตัวนี้ก็ยังค่อยๆไต่ขึ้นแต่ข้อเสียของเขาอย่างเดียวก็คือมันเป็นหุ้นช้านะครับเราสังเกตเห็นแท่งคือแต่ละแท่งความเคลื่อนไหวน้อยนะครับ ก็แต่วันนี้ ด้วย สภาพวอลลุ่มครับก็ซื้อขายกันยี่สิบกว่าล้านก็ถือว่าไม่แย่นะครับก็เป็นปกติแล้วก็ดูมีความพยายามจะรันไปด้านบนผมเลยหาแนวต้านให้ซะเลยครับแนวต้านใช้ swing high ครับอยู่ที่ สองจุดสามหก ครับนั่นก็คืออีก สามช่องถัดไปนี่เองนะสำหรับตัว คิว เอส เพราะฉะนั้นสายช้าสายเนิบนะสายเนิบค่อยๆไปครับ สองสาม แท่ง take profit เอ้ย สองสาม ช่อง take profit อะไรพวกนี้อันนี้อาจจะคือคำตอบสำหรับสายเนิบนะครับ คิว เอส และตัว คิว เอส ไม่ควรจะหลุด สองจุดสองสี่ ครับนั่นก็หมายความว่าราคาปัจจุบัน สองจุดสามศูนย์ เนี่ยอยู่กึ่งกลางพอดีระหว่าง สองจุดสามหก กับ สองจุดสองสี่ ครับ ถ้าได้กำไรจะได้สามช่องถ้าขาดทุนจะขาดสามช่องประมาณนั้นครับสำหรับตัว คิว เอส นะ ก็ครบถ้วนนะครับการบ้านวันนี้อาจจะไม่ได้มีตัวสวยให้ก็เป็นไปตามสภาพตลาดนะครับไอตัวที่สวยที่เกิดขึ้นเมื่อวันสองวันที่แล้วเนี่ยบางตัวมันก็ รันรันยังไม่ไปรันติดอยู่แต่มันไม่เสียทรงนะครับมันไม่ถึงขั้นว่าเสียทรงคล้ายๆเซ็ตแหละเซ็ตก็ยังไม่ถึงขั้นว่าเสียทรงนะครับเดี๋ยวเราไปดูต่อกัน หลังจากนั้นในวันหลังวันสงกรานต์นะครับ แล้วเราก็จะเจอ ความชัดเจนของ หุ้นในหลายตัวมากกว่านี้ครับในวันนี้ก็ ให้การบ้านไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณสำหรับการกดไลค์คลิปนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราและกดติดตามช่องของเราเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ